สวัสดีค่ะวันนี้นะคะใบบัวก็มาอยู่กันที่สวนนงนุชพัทยาค่ะ ส่วนบัตรนะคะใบบัวก็ซื้อจากทางออนไลน์มาแล้วค่ะ เป็นผู้ใหญ่ สามร้อยสี่สิบ และเด็ก สองร้อย ค่ะ ถ้าดูราคาเต็มที่ป้ายแล้วนับว่าของใบบัวคุ้มมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นช่วงหลังปลดล็อกพัทยาค่ะ แต่ว่าต้องห่วงนะคะ เพราะที่สวนนงนุชด่านตรวจมาตรการดีมากๆเลยค่ะ มีทั้งเจลล้างมือ เซ็นชื่อ และสแกน คิว อาร์ code ไทยชนะค่ะ ไปกันเลยค่ะ ก่อนที่จะเข้าชมความงามของสวนนงนุช เราไปวัดไข้กันก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะก็แวะมาอยู่ที่สวนไดโนเสาร์แล้วนะคะ ที่นี่มีไดโนเสาร์ที่อยู่ในเขตไทย สิบสอง สายพันธุ์ค่ะ เพื่อนๆคิดว่าตัวนี้น่ารักไหมคะ เขาเคยอยู่เมืองไทยเหมือนเราด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่โซนต้นกระบองเพชรค่ะ นี่ค่ะต้นกระบองเพชรค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าทำไมต้นกระบองเพชรไม่มีใบมีแต่หนาม ต้นกระบองเพชรเป็นพืชที่อยู่ในทะเลทราย เลยต้องเปลี่ยนใบเป็นหนามเพื่อลดการคายน้ำค่ะ เพื่อนดูสิคะป๊าป๊ากับน้องๆแอบมานั่งพักเหนื่อยอยู่ตรงนี้ไม่ยอมชวนพวกเราเลย หลังจากที่นั่งพักเหนื่อยกันอีกสักนิด ถ่ายรูปอีกสักหน่อย แล้วก็ไปเติมพลังด้วยบุฟเฟ่อาหารกลางวันกันเลยค่ะ
แค่เดินมาอีกนิดเดียวก็จะถึงห้องอาหารทับพึ่งแล้วค่ะ ที่ห้องอาหารสวยมากมากเลย น่า น่ากินข้าวสุดๆ มีอาหารให้เลือกเยอะแยะเลย มีโซนเด็กด้วยค่ะ
มันคืออะไรคะลูก
เนื้อไดโนเสาร์
โอ้โหใส่น้ำจะกินเนื้อไดโนเสาร์เหรอครับ
ไหนลองกินเนื้อไดโนเสาร์นี้ดูนะคะ
โอ้โห กินเนื้อไดโนเสาร์เลยเหรอลูก
รสชาติเป็นไงบอก
รสชาติเป็นไงบ้าง
อร่อย
โอ้ โอเคค่ะ
ค่ะอร่อย สุดยอดหัวใจให้อันนี้ กินข้าวเสร็จแล้วเราก็ไปเที่ยวกันต่อเลยนะคะ ใส่น้ำนั่นเราชอบวิวที่นี่สวยมากๆเลยค่ะ
ที่นี่ก็คือสวนกระถางดินเผาค่ะ เห็นสวยๆแบบนี้ เขาลงทุนปั้นกันเองแล้วจัดโชว์ค่ะ สวยงามมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ ที่สวนนงนุชเนี่ยใหญ่มากๆเลยนะคะ เพื่อนๆดูสิคะ มีสัตว์ต่างๆมาคอยต้อนรับเราอยู่เต็มเลย เพื่อนๆเห็นสัตว์น่ารักน่ารักอ้วนๆแบบนี้ ปีหนึ่งเขากินอาหารแค่สองครั้งเองค่ะ กินสี่ทีโอเคค่ะ ใบบัวนั่งรถมา มีอะไรให้ชมตั้งเยอะตั้งแยะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Skip to my loo, my darling.
มีการจำลองที่สำคัญสำคัญในโลก รวมเป็นที่เดียวกันเลยค่ะ เรียกได้ว่าเพื่อนๆมาเที่ยวที่นี่ที่เดียว เหมือนได้มาเที่ยวรอบโลกเลยค่ะ
Skip to my loo, my darling.
นะคะ เราก็ถึงหุบเขาไดโนเสาร์แล้วค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ อ้ายใส่น้ำเอามือไปให้ไดโนเสาร์กินแล้วค่ะทุกคน สวัสดีจ้ะน้องแก้
เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรเปล่า
ได้ยินเสียงไดโนเสาร์
Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Skip to my loo, my darling.
มาตามยาวหมา
ทุก คนตามมาเร็ว นี่
Skip to my Lou, my darling.
แต่น้ำระวังมันกัดมือนะ
Two by two, off to Texas, two by two, off to Texas, two by two.
อ๋อ
ฮึ ม
Skip to my Lou, my darling.
โอ้สาไม่กลัวมันกัดเหรอคะ
Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Skip to my Lou, my darling.
ตัวนี้โททาโนโฟเนีย
Found my partner, love is true. Found
ตัวนี้เหมือนมังกรเลย
Skip to my Lou, my darling.
นะมัน
Lou,
เขาไดโนเสาร์แล้วก็ยังให้ต่อไป
Skip to my
โหดูตัวนั้นสิ
Skip to my Lou,
นี่ตัวนี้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  ไอ้น้ำ
น้ำลายไดโนเสาร์
<laughs> นี่
ไหนบอกเอาหน้าไปเทียบสิ ไดโนเสาร์กับใบบัวสองอันนี้มีอะไรที่เหมือนกันคะ โอ้เหมือนกันนั่นเอง
นู่นเห็นสมองไดโนเสาร์ด้วย นั่น
ไหนไหนไหน
อ๋อ
ใบบัวเป็นไก่เลย
เฮ้ย ไดโนเสาร์ที่นี่นะคะก็มีไดโนเสาร์เยอะมากเลยค่ะดูสิคะมีลิ้นอยู่ข้างในด้วยใส่น้ำเอื้อมมือไปจับลิ้นมันด้วย ตรงโน้นยังมีไดโนเสาร์ตัวเล็กๆอีก นี่นะคะตัวนี้ไลเคนเนาะใบบัวคิดว่ามันเหมือนเสือแล้วก็หมาด้วย นะคะเป็นตัวที่หัวโตแล้วก็ตัวเล็กเหมือนสนามเลยค่ะ อันเดียวแล้ว
น้ำหันมาทำท่าเหมือน
ไอตัวนั้นคืออะไรอะ นะคะเป็นจระเข้ขายาวเฮ้ยไม่ใช่คาโปร ชู ขา ค่ะคล้ายๆกิ้งก่าอ้วนเลยค่ะสามลองทำกิ้งก่าหน้ากิ้งก่าอ้วนสิ
ถูก เออ <laughs> ไอ้ว่าโอ้เหมือนกันมาก
นี่ว่า เหมือนแรดเลย
ตอนนี้นะคะก็ร้อนมากเลยค่ะใบบัวเลยต้องมานั่งพักกินไอติมก่อนค่ะ ตรงนู้นนะคะก็เป็นโซนช้อปปิ้งด้วยค่ะ นี่ค่ะ เรามาชม สวนหุบเขาไดโนเสาร์แบบมุมสูงกันบ้างเราอยู่ในทางเดินลอยฟ้าแล้วค่ะ ตามมาเลย ตอนนี้นะคะก็จะไปหุบเขาไดโนเสาร์ค่ะแต่ว่าดูสิคะทางแบบขึ้นขึ้นลงลง ตอนนี้นะคะก็ถึงหุบเขาไดโนเสาร์แล้วค่ะ น่ากลัวมากค่ะ ดูสิตัวใหญ่มากต้องตาเขม็งเลย
ดูเด็กคนนั้นไม่กลัวไดโนเสาร์เลยอ่ะ เฮ้ยทำไมเดินตัวเก่งอย่างนั้นนะใส่น้ำกลัวมันกินเหรอลูก โห ปรากฏว่าใส่น้ำเจอย่า เจอย่าเหรอ
ไม่เจอยักษ์ ตัวเล็ก
คอยาว
โอ้ตัวใหญ่มากเลย
อ้า วต้องมาช่วยด้วยหนูค่ะ กลัว น่ากลัว
ไหนไหนไหน
ตอนนี้นะคะเรามานั่งพักที่ไดโนเสาร์แม่ลูกอ่อนแป๊บหนึ่งนะคะแต่ดูฝั่งนู้นสิคะมาตอนนั้นใบบัวเดินผ่านไดโนเสาร์พอหันไปเจอใบบัวรีบไปหลบหลังพ่อแม่เลยค่ะ
หนูไม่กลัวหรอกบอกว่า หน้าน้องสาวจำได้ไหม
อ่านี่ไงเขามีไดโนเสาร์พ่อลูกกันเราก็มีไดโนเสาร์พ่อลูก
นั่นไดโนเสาร์ตัวเล็ก
ดูไดโนเสาร์ตัวนั้นดิทำไมเขากางปีกอย่างนั้น
<laughs>
ขอสัมภาษณ์เลยค่ะ เขาทำท่าอะไรอยู่คะใบบัว
ไม่รู้ค่ะ
the child ขามันเป็นอะไรนะลูก
<laughs>
เจ็บขา
The nurse
ไปดูที่อื่นกันต่อ ไปดูที่อื่นกันต่อ เร็วเร็วโอ้โห
Hi ho the dairy-o, the nurse takes the cow. The cow takes
หลังจากที่เดินชมไดโนเสาร์กันเหนื่อยแล้ว เราก็นั่งรถกลับกันค่ะ
takes the dog.
แล้วก็เหมือนเดิมได้ชมวิวสวยๆไปตลอดทาง
The dog takes the cat. Hi ho the dairy-o, the dog takes the cat. The cat takes the mouse, the cat takes the mouse. Hi ho the dairy-o, the cat takes the mouse. The mouse takes the cheese, the mouse takes the cheese. Hi ho the dairy-o, the mouse takes the cheese. The cheese stands alone, the cheese
จากจุดที่ลงรถ เราก็เดินหาสวนลอยฟ้าไปเดินเล่นกันต่อค่ะ ขึ้นชื่อว่าเป็นสวนลอยฟ้า เพราะห้อยต้นไม้ข้างบนเย็นข้างล่างเลยค่ะ แต่ดูแล้วก็สวยแปลกตาไปอีกแบบนะคะ เดินแค่สวนลอยฟ้าก็เผาผลาญแคลอรี่เป็นพันๆแล้วค่ะ ถ้าใครอยากออกกำลังกายลดน้ำหนักใบบัวแนะนำให้มาเที่ยวที่สวนนงนุชเลยค่ะ ในสวนลอยฟ้า รวมทุกโซนของสวนนงนุชไว้ด้วยกันเลยค่ะ ทั้งกระถางสวยๆและไดโนเสาร์ เที่ยวชมกันเสร็จแล้ว เราก็ออกไปดูที่อื่นกันต่อเลย ก่อนกลับบ้าน เราแวะให้อาหารช้างน่ารักน่ารักกันสักหน่อย ดูสิน้ำสิคะ อยากให้อาหารช้างก็อยากให้ กลัวก็กลัว พอให้อาหารช้างเสร็จแล้วก็ไปดูรถกันต่อ ใบบัวอยากเก็บกลับบ้านสักคันสองคัน เที่ยวเหนื่อยมาทั้งวัน ก็ถึงเวลาที่ต้องบายบายสวนนงนุชกันแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาส อย่าลืมแวะเที่ยวที่สวนนงนุชพัทยาด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ใบบัวก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ เพื่อให้เป็นกำลังใจให้ใบบัวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Iron and steel will bend and bow, bend and bow, bend and bow. Iron and steel will bend and bow, my fair lady.